สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยมาจ้าเอ๊กับเพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะป้าอ้อยได้ส่งของให้เพื่อนๆครบทุกบ้านทุกคนแล้วนะจ๊ะ เมื่อเช้านี้รถไปรษณีย์มารับส่งเสร็จเรียบร้อย ก็จะเลือกค้างอยู่บอนต้นลูกไม้หนึ่งพันเงาะต้นใหญ่ แล้วก็จะมีไม้มาสร้างเงาะอ่าใส่สามร้อยเนี่ยที่ลงไปเมื่อวาน แล้วก็จะเลือก ที่ระยองนี่แหละอีกเจ้าหนึ่ง เพราะว่าหลังลูกใหญ่หมดป้าอ้อยก็จะต้องส่งคืนนี้แหละเดี๋ยวตื่นมาแพ็คแล้วก็แต่เช้าก็ส่งแต่เช้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าอ้อยก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ป้าอ้อยก็ จากการค่ายรอบที่แล้วสะสมกำไรเพื่อนๆกำไรของป้าอ้อยนี่ค่ะ กำไรชีวิตของป้าอ้อยนะจ๊ะนี่อันนี้น้องมีนามว่ายอดมงกุฎเพื่อนๆมีต้นเดียวยาห้า เอฟ นะ เอฟ ตีมือแตกเลยนะ เนี่ยมีมีต้นเดียวเพื่อนๆป้าอ้อยไม่รู้ว่าโตเขาจะเป็นไงแต่พอให้มันสวยดีตอนแรกก็ไปห้ามาค่ายเพื่อนๆนี่แหละอุ้ยอันนี้สวยได้มาต้นเดียว เอาเท่านี้เพื่อนๆเขาเขามีปลายใช่ปะมันยอดมงกุฎต้องปลายแล้วหรือมันเป็นแบบนี้ไม่รู้เนาะ อันไหนไม่รู้ก็คือพูดไม่รู้นะเพื่อนๆจะมาพูดรู้ไม่รู้เรื่องหรอกว่ารูปร่างเขาเป็นไงเดี๋ยวต้องไปห้าในอินเทอร์เน็ตก่อนว่ารูปร่างน้องเป็นยังไงแต่ป้าอ้อยไม่มีป้าอ้อยก็เลยเก็บไว้ นี่นะจ๊ะยอดมงกุฎนี่กำไรของป้าอ้อยรอบนี้แล้วก็นี้เพื่อนๆนี่คือกำไรอีกหนึ่งนี่เห็นไหม นี่คือกำไรอีกหนึ่งนี่นะจ๊ะ น้องมีนาว่าอะไรสงสัยเลยอย่าบอกนะว่ามาควานไม่ใช่พรหมฤาษีก็ไม่ใช่สกานิมิตก็ไม่ใช่ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรอะ อะไรอะติ๊กตอกติ๊กตอกน้องคือเป่าบุญจิ้นเพื่อนๆ เป็นไงเก้าเก้าพอไหม เห็นน้ำเพื่อนๆทุกคนน้ำลายโหกป้าอ้อยรู้ยานะยาห้าเอฟนะเอฟตีมือแตกมิวต้นเดียวไม่ค่าย รอไปอีกสี่เดือนนั่นแหละเดี๋ยวมีลูกมีน้องเมื่อไรเดี๋ยวป้าอ้อยมาแบ่งนี่เป่าบุญจีนเออ ป้าอ้อยดีใจดีใจนี่แหละป้าอ้อยจะสั้นห้าบอนบานๆบอนแบบนี้แหละเพื่อนๆป้าอ้อยจะมาเก็บไว้อย่างนี้แหละป้าอ้อยจะค่ายบอนอย่างเงี้ย ป้าอ้อยชอบอืมเนาะ เนี่ยแล้วก็ชายชนนะจ๊ะครอบคุณนะจ๊ะชายชนนี่สี่ร้อยเนี่ยเพื่อนๆ เอฟสักทีสิเลือดสี่ร้อยซ่องต้นเลือดสามร้อยซ่องต้นสองร้อยห้าสิบไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยสามร้อยก็จริงถือว่ามันจะมีสามใบมันไม่ใช่ต้นเมื่อวานนะเพื่อนๆมันคนละต้นกันนะจ๊ะอ่าเนี่ย แล้วสามร้อยคู่หนึ่ง สี่ร้อยคู่หนึ่งเพื่อนๆเอฟได้ นี่เห็นไหมเพราะว่าอีอีสองร้อยห้าสิบนั้นนะใบมันเล็กกว่านี้ต้นมันเล็กเดี๋ยวป้าอ้อยให้ดู อันนี้ข้อป้าอ้อยที่เลี้ยงมาเดี๋ยวป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดูนะที่เอฟมา ไอ้ที่ว่าสองร้อยห้าสิบมา ใบมันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงเนี่ยข้อป้าอ้อยซื้อมาห้าร้อยเพื่อนๆ <laughs> สอง สองต้น เลือดเท่านี้เพื่อนๆเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลือดเท่านี้ นี่ป้าอ้อยให้เทียบเนี่ยสี่ร้อยนี่ดูใบ <laughs> อันนี้สี่ร้อยนี่ป้าอ้อยซื้อมาห้าร้อยใบเท่านี้เล็กกว่านี้อีกนะเพื่อนๆแล้วเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ปีใหม่อยู่เท่านี้ สองต้นนะที่ป้าอ้อยเคยมาออกตอนนั้นเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลือดแค่เนี่ยเพื่อนๆโอ้โหป้าอ้อยก็เหนื่อยหัวใจ โอ้ชายชน เนี่ยนะจ๊ะเพื่อนๆหน้าชายชนเพราะว่าเมื่อวานนี้ไอ้นี้ไปแล้วนี่วันนี้นี่นี่สี่ร้อยนี่บานแล้วนี่แดงเป็ดเป้ ไม่ต้องเสียดายเงินไม่แพงเพื่อนๆ ปลายดุอยู่โอ้โห ยังต้องเลี้ยงหมดนี้และนี่เพื่อนๆไม่ต้องทักไม่ต้องท่ามนะจ๊ะอาเท้าฮิรันพนาสู้น่ะจะได้กับคุณ คุณแม่เพนกับมามีแหละเข้าสร้างป้าอ้อยไว้ตั้งแต่นั้นแล้ว นี่นะจ๊ะแล้วก็เนี่ยมาชาหนูพอป้าอ้อยแบ่งมาซ่องต้นเข้าก็จองมา คู่นึงแล้วจ้ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า เออ นั่นแหละป้าอ้อยก็เลยนี่แหละเอามาบอกเพื่อนๆเนี่ยแหละเพื่อนๆแยกเมื่อวันเมื่อวานวันสื่นโตแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ป้ายใบย่ายมีรอดเลยเห็นไหมเท้าฮิรันเพื่อนๆนี่ นี่เห็นปะจ๊ะโอ้นี่เห็นไหม เยอะแยะเลยใครโทรมาเดี๋ยวป้าอ้อยปฏิเสธเขาก่อน <laughs> ทำคลิปอยู่ไงเนาะอ้าว อึบ อึบ มาเรามาเข้าสู่เรื่องของเราเหอะเพื่อนๆ ป้าอ้อยจะมาคุยต่อวันนี้ป้าอ้อยก็มีสินค้ามานำเสนอเพื่อนๆมา เอ้ยมาสู้เพื่อนๆนี่ อันนี้น้องมีมีนามว่าพระ พระรามเพื่อนๆพระรามพระรามเพื่อนๆป้าอ้อยได้มาในนามว่าพระรามนะจ๊ะนี่นะพระรามจริงๆนะจ๊ะพระรามเดินดงใครรับต้นนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สองร้อยยี่สิบต้นที่หนึ่งเขียนด้วยต้นที่หนึ่งนี่ต้นที่หนึ่งสองร้อยยี่สิบ เสียบเข้าไปเห็นป่ะเพื่อนๆ พระรามนะเพื่อนๆพระรามนี่นะจ๊ะพระรามต้นนี้น้องมีหนึ่งสองสามสี่ห้าใบมีใบข้าวใบข้าวใบแดงใบดำใบอะไรก็ช่างเถอะนี่พระรามต้นนี้นะจ๊ะสองร้อยยี่สิบบาทเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สอง <laughs> ลุงเข้ามาหัด ปักไม้เพื่อนๆป้าอ้อยบอกว่าเธอทำไม้ค้ำบอนนี่ดูมาหัดอันนี้ใบเรื่อง ใบกระติ้วริ้วดึงเพื่อนๆอย่าได้เสียดายพระรามนี่เห็นไหมมีชื่อเออใช่พระรามจริงพระรามต้นนี้ อ่าใบน้อยกว่าเมื่อกี้แต่ใบใหญ่เสมอกันมีรอดไม้แทงขึ้นมาอันที่จริงก็เป็นบอนรุ่นเดียวกันแหละแต่มันน้อยกว่าเราก็ต้องค่ายซ่องร้อยบาทนะจ๊ะเพื่อนๆต้นที่สองพระรามซ่องร้อยบาทจ้า ซ่องร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆที่รักนี่ป้าอ้อยเสียบนี่น้องน้องแข็งแรงแล้วเพื่อนๆตั้งแม่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้านี่นะหัวยังไม่ใหญ่หรอกยังไม่ต้องไปลิพานเอาไปสักสามเดือนเลย สามเดือนเลี้ยงให้เต็มที่ แล้วเพื่อนๆคอยจัดการจะขยายพันธุ์ยังไงก็ว่าไป อันนี้ต้นที่สามเพื่อนๆต้นที่สาม ต้นที่สามก็มีนามว่าพระรามเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทนะจ๊ะพระรามเห็นไหมเพื่อนๆนี่ กัดซี่สวยดีนะจ๊ะนี่พระรามสองร้อยบาทเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆที่น่ารัก สองร้อยต้นที่สามนะจ๊ะนี่ป้าอ้อยเสียบมับ พระรามวันนี้จะมีบอนบ้านๆบอนโบราณค่ายเหมือนเดิมเพื่อนๆค่ายอยู่อย่างนี้แหละนี่พระราม ชื่อก็งามนามก็เพราะ เลี้ยงไว้ก็เป็นสิริมงคลกับเรา อันนี้มีนามว่างาวกวนอูเพื่อนๆงาวกวนอูกอนี้นี่ ไม่ได้แพ้ปีกินนารีรุ่นที่แล้วเลยนะจ๊ะ ความดกความใหญ่อาจจะเล็กกว่านิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ความสวยท่านไม่ได้แพ้เพื่อนๆไปห้าไม้นี่คำให้มันเป็นทรงก็จะเป็นพุ่มย่างสวยเลยอย่าดูกระถางจ้ะให้ดูที่ลำต้น <laughs> ห้ามดูกระถางนะกระถางอะไส้ตำมีตำเกิดเพื่อนๆเฮ้อจะมาอะไรนะหน้าจะมาห้ามบอกไม่ให้ดูกระถางต้องดูที่ปีกเอ้ยดูที่ปีกดูที่ต้น นี่เป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้าอันนี้นะจ๊ะนี่เห็นไหมอันนี้คืองากวนอูกอนี้ป้าอ้อยค่ายที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้า สองห้าศูนย์ ต้นที่เท่าไหร่ล่ะ ไม่รู้อะงากวนอูต้นที่หนึ่งกันแล้วกันอ่ะเขียนไว้นะเพื่อนๆจำไว้ด้วยนะพอพอป้าอ้อยเนี่ยพอลงคลิปเสร็จปั๊บคุยกับเพื่อนเสร็จปั๊บลืมแล้วเดินเข้าบ้านนะไม่รู้หรอกนะบอกบางทีเพื่อนๆบอกว่าป้าอ้อยเอาต้นนั้นต้นนี้ป้าอ้อยต้องมาห้านี่ป้าอ้อยเขียนด้วยงาวกวนอูต้นที่หนึ่งราคาสองร้อยห้าสิบบาทคือใหญ่อย่างนี้เลยนะจ๊ะใหญ่ เอฟ เอฟ นะเพื่อนๆ เอฟ จริงๆเลยนี่ให้ดูนะ แล้วเนี่ยแข็งแรงนะบอนนอกตู้ป้าอ้อยเลี้ยงบอนนอกตู้เพื่อนๆไปห้าเอามาค่ายก็บอนนอกตู้จ้ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆที่รัก อ่าต่อไปมาต้นนี้ <coughs> ต้นที่สี่เนาะในนามพระราม ต้นที่สี่พระรามนามก็พออันนี้มีใบเขี้ยว ดูนี่เอาเชือกเอากระเตี้ยวผูกแต่น้องแข็งแรงดีต้นนี้ข้อที่สองร้อยบาทจ้ะเพื่อนๆใบเขี้ยวแต่ก็มีห้าใบต้นเมื่อกี้เขามีสามใบโอ๊ย ต้นที่สี่ต้นที่สี่นี้ซ่องร้อยบาทนะจ๊ะ พระรามเพื่อนๆข้องป้าอ้อยนี้อันนี้ใส่ตั้งแม่เตรียมตัวเป็นเศร้า ถ้าเป็นคนก็อายุประมาณสิบเก้ายี่สิบนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ถ้างากวนอูเมื่อกี้ก็นั่นแหละรุ่นประมาณห้าสิบหกสิบเพื่อนๆรุ่นกำลัง กำลังเข้าวัดอะ เพื่อนเลือกเลือกเอา แล้วแต่ แล้วแต่ชอบแล้วเก็บก่อนอันนี้ค่ายแล้วเก็บก่อน เก็บไปเก็บมาใบหักเพื่อนๆเอ้ยบอกว่าป้าอ้อยนะไปห้าบ่อเลยเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนนะที่เขาก็สร้างลูกไม้ว่าอีต้นละสี่อ่าห้าร้อยหกร้อยนะ มัน วิ่งตะวัดใบคาดจุกเลยเพื่อนๆมาก็ป้าอ้อยบอกแล้วอยู่นอกตู้เนี่ย เดี๋ยวป้าอ้อยจะต้องทำไม่ต้องไปห้าซื้อตะข่ายมาล้อมไม่ให้พวกมันเข้ามาเลย โมโห อีมานี่แล้วก็อันนี้จะเพื่อนๆไก่ทอง <coughs> ไก่ทองประเสริฐมีนามว่าไก่ทองประเสริฐไก่ทองประเสริฐจริงๆนะแต่ใบเข้าอย่างนี้แหละ มันอยู่นอกตู้เพื่อนๆมันเก้ามันแก้มันห่อแต่มันไม่ได้เหี่ยวนะรูปร่างมันอย่างเงี้ยไม่รู้สิ เอาที่รับได้นะจ๊ะใครเอารับได้ก็เอานะจ๊ะรับไม่ได้ไม่เป็นไรนะต้นนี้ป้าอ้อยค่ายที่ สองร้อยบาทเพื่อนๆไก่ทองประเสริฐ จะมาว่าบ่อนบานๆ ก็บ่อนห้ายากนะบางคนก็ยังยากได้นะจ๊ะ สองร้อยถ้าสร้างสามสี่ต้นขึ้นไปก็บอกป้าอ้อยร้อยแปดสิบได้ไหมต่อด้วยต่อด้วยใครไม่ต่อคิดเต็มนะถ้าสร้างไล่ๆต้นนะ บอกไว้เลยเพราะว่า ลืมนั่นแหละแล้วแต่เพื่อนๆสมมติถ้าสร้างไล่ต้นเออป้าอ้อยข้อต่อคำเดียวอะไรก็ว่ามา ไม่ว่ากันให้ได้ให้จ้ะเพื่อนๆอ่า ค่ายเสร็จแหละหนึ่งตะกร้า อึ๊บ ต่อไปตะกร้าที่สอง อึ๊บ ตะกร้าที่สองบางทีอะ เพื่อนๆไข่ที่ท่ามป้าอ้อยมามั่งในหลาย ป้าอ้อยตอบไม่หมดหรือไม่ได้ตอบไข่หรือว่าบอกว่าจะส่งรูปให้ดู เพราะว่าถ้ามาแล้วลุกมาดูไม่ได้ฝนมันตกวันนั้นอะกลัวฟ้าก็เลยไม่ได้ลุกเพื่อนๆอย่าโกรธป้าอ้อยนะป้าอ้อยขายหมดไปแล้วนะรุ่นรุ่นนั้นไม่มีแล้ว เจอเลือกก็เลือกไม่กี่ต้น แล้วก็นี่เพื่อนๆงาวกวนอู ดูลูก ลูกนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆคิดอ้าวลูกหนึ่งลูกซ่อง มีลูกซ่องต้น ซ่องต้นสามต้นมันเป็นพุ่มนี่เพื่อนๆนี่กอนี้ถ้าเกิดใครรับป้าอ้อยข้อซ่องร้อยสามสิบบาทงาวกวนอู กอนี้ซ่องร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆก็จำไว้มีลูกเต็มหรือจะเอา ย่างาวกวนอู จะเอาอีลูกเต็มคอหรืออะไรก็ว่ามาเพื่อนๆอันนี้ข้อที่สองร้อยสามสิบนะจ๊ะงาวกวนอูต้นนี่เพื่อนๆดูใบสิเพื่อนๆเนี่ยดูใบ เห็นไหมมันไปงอไปเงอที่ไหนเนี่ยบอนฟอร์มอย่างเงี้ยมันสวยมันเตี้ยเตี้ยป้อมๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆเนี่ยเห็นปะมันแข็งแรงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย อ่าต่อไปเพชรพันล้านอ๋อนี่เลือกเพชรพันล้านหนึ่งต้นจากงวดที่แล้วเนี่ยร้อยหกสิบบาท เพื่อนๆเนี่ยร้อยหกสิบบาทเห็นปะจ๊ะเพชรพันล้าน เดี๋ยวใครโทรป้าอ้อยขออนุญาตปิดแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะ เนี่ยเห็นปะเพชรพันล้านเพื่อนๆร้อยหกสิบนะจ๊ะร้อยหกสิบจ้า นี่นะ ต่อไปเพื่อนๆ อ่ะ อยากค่าย นี่เพื่อนๆมีนามว่าหน้ากากฟาโลใครอยากได้มั้งสมัยก่อนเป็นหมื่นนะเพื่อนๆ ต้นเท่าเนี่ยไม่รู้กี่หมื่น ย้ายเข้าเอากระถางมาส่งนู้เปล่าอ่ะต่างอยู่ในลิ้นชักจักนะ เนี่ยเพื่อนๆอันนี้คือหน้ากากฟาโลเห็นไหมต่างอยู่ในลิ้นชักจักแม่ สงสัยมาส่งกระถางอะแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่หน้ากากฟาโลต้นนี้สูงนะเพื่อนๆสูงใหญ่นี่ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะหน้ากากฟาโลต้นนี้นะสองร้อยห้าสิบจ้า สองร้อยห้าสิบบาท หน้ากากฟาโล สองห้าศูนย์ โอ้เพื่อนๆต้นใหญ่มากคือแบบมีนอเลยพอมีนอเลย
เท่าไหร่เนอะ
อันเนี้ย ถ้าเพื่อนๆไปเปลี่ยนกระถางก็มีนอเลยแหละนะอันนี้นะจ๊ะหน้ากากฟาโล สองร้อยห้าสิบโอ้โหนักตึ้งเลยเพื่อนๆเอ้ย และนี่อ่าไก่สุดสงวนมาแหละเพื่อนๆไก่สุดสงวนนี่โอ้ยหมดมะพงมะพร้าวมะกรูดมะนาวลวงนี่เห็นปะกัดซี่มาน้อยๆแล้วเพื่อนๆเนี่ย ถ้าใครอยากได้ต้นนี้ป้าอ้อยคิดที่ อืมร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะ รับแพงก็ค่ายแพงรับถูกก็ค่ายถูกนะเพื่อนๆไม่ได้ว่า อะไรแจ็คตรงไหนเลยนะจ๊ะ เมื่อกี้ป้าอ้อยบอกอะไรเออกระถางที่ร้อยแปดสิบบาท นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเออ ร้อยแปดสิบบาทถ้าใครอยากได้ต้นไม้ใหญ่ก็รอน้อยหน้าน้องแบงค์น้ำยังท่วมอยู่เพื่อนๆนี่ร้อยแปดสิบเพื่อนๆใครจะเอากระถางมาทักป้าอ้อยมาได้อ้าวเศษซับ อีกหนึ่งกระถาง อึ๊บ ต่อไป อึ๊บ ต้นต้นไหน ต้นนี้เพชรพันล้านต้นนี้ ได้มาใหม่ ต้นนี้นะจ๊ะต้นนี้ป้าอ้อยก็ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆเพชรพันล้านหนึ่งแปดศูนย์ น้องแก่แล้วนะมีลูกน้อยกอยใจด้วยหรือไงนี่เห็นไหมเพื่อนๆมีลูกน้อยกอยใจน้องกัดซี่แล้วนะจ๊ะ ร้อยแปดสิบไอ้ที่มันด้วนๆเดินๆก็คือใบมันโดนน้ำอะไรป้าอ้อยก็ตัดทิ้งแหละเพื่อนๆบอกตรงๆเนาะเราแยกมาไว้ ตัดทิ้งมันไปอ้าว แล้วก็นี่ปีกินารีปีกินารีนี่เอามาอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ปีกินารีต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทกันแล้วกันเพื่อนๆหนึ่งหกศูนย์ ปีกินรีต้นใหญ่นะจ๊ะอย่าไปดูใบมันใบมันอาจจะเบียดกับพี่กับน้องแต่ต้นใหญ่นะนี่เห็นไหมลำต้นใหญ่นะจ๊ะนี่ ใหญ่แล้วโตเป็นสาวแล้วจ๊ะ ปีกินรี ต่อไป นี่แหละยังอยู่ไอ้นกหัสดายุที่ป้าอ้อยค่ายไว้งวดที่แล้วอะ ป้าอ้อยค่ายเท่าไหร่นะร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆนกหัสดายุน้องกำลังแทงรอดนะจ๊ะยังอยู่แต่ปลายไปไหนวะ อ๋อมีคนถามแล้วก็ไม่เห็นตอบหรือว่ายังไงป้าอ้อยก็ค่ายต่อเพื่อนๆเอามาค่ายต่อ ค่ายมันไปเลยนู่นแหละเพื่อนๆร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ นกหัสดายุ เฮ้ยนู่นว่าหลังนู่นมีตรงนี้หลังไปไหนอะแม่ยกข้างนอกไปนะเองนู่นว่าแล้วหลังนู่นห้ายกมาคืนเลย แม่ยกขึ้นไปเก็บทำไมอะ
หัวม้ามันชน
ยังไม่ได้ค่าย
เหรอ
มาเอาเก็บเฉยเลย แล้วก็นี่นะจ๊ะ พี่เสือสมุทรร้อยห้าสิบบาทนี่ยังอยู่นะพี่เสือสมุทรนี่ร้อยห้าสิบ ดูด้วยนะพี่เสือสมุทรอันนี้มีมีรอดลังนั่นแหละที่แม่ยกนั่นแหละเออมาเอาของลูกไปทำไม
หลังง่าย เนี่ย ก็แม่เก็บหัวม้า
ลูกยังไม่ได้ค่ายลูกบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้กูมีช่องหลังทำไมกูเลื่อนหลังเดียววะนี่แหละวางตรงนี้แหละ อยู่เฉยเลยดื้อนะก็อย่างว่าโอ้ซื้อต้นไม้มาสามพันทำไมรูปร่างอย่างนี้มีแค่ช่องหลัง นี่นะจ๊ะพี่เสือสมุทรเพื่อนๆร้อยร้อยห้าสิบบาทพี่เสือสมุทรต้นนี้ แล้วก็ อะไรวะ มีลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้ต้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่เนี่ย ยังกับเพชรไอ้นี่ยังกับรวยล้นฟ้าเพื่อนๆรวยล้นฟ้าไทยมันขายฮิ ป้าอ้อยเห็นป้าอ้อยก็เลยเอามาเพื่อนๆมันมีตั้งหนึ่ง มีสี่ต้นนะในเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยมันโอ้โหแล้วใบแข้งหน้าตึ้งตั้ง <laughs> เพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยให้มันสวยดีมันกำลังกัดซี่ถ้ามันแดงหมดฟอร์มกอนี่มันก็สวยเลยเนี่ย อันนี้ลูกไม้มีซี่ต้นกระถางนี้นะจ๊ะซี่ต้นนะฟอร์มกอใครที่ชอบ ไม่รู้ว่ามันอยู่ในหัวเดียวกันหรืออะไรนะเนี่ยมันเป็นฟอร์มอย่างเงี้ยหรือเข้ามาฟังรวมกันป้าอ้อยไม่รู้แต่ลูกไม้อ้าลูกไม้ทำไมมันจะมาเกิดเหมือนกันเนี่ย รูปร่างเหมือนกันหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยมีซี่ต้นนะจ๊ะในกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทนะลูกไม้ สองร้อยห้าสิบจ้ามันสวยนะเนี่ยมันสีแดงอย่างกับไอ้นี่เลยรวยล้นฟ้าเพื่อนๆสองห้าศูนย์ รวยล้นฟ้าไทยด้วยนะกระดูกข้าว แต่มันไม่ใช่นะจ๊ะมันคือลูกไม้นะเพื่อนๆลูกไม้นะ สองร้อยห้าสิบ ต่อไป อ่า ต่อไป อันนี้ก็พี่เสื้อสมุทรอีกหนึ่งต้นเพื่อนๆนี่ เริ่มกัดซี่แล้วกัดซี่แล้วนี่เพื่อนๆพี่เสื้อสมุทรต้นนี้ข้อที่ร้อยแปดสิบเพื่อนๆ อึ๊บร้อยแปดสิบพอมีซี่ใบแล้วก็กัดซี่แล้ว สวยแล้วซ่องอัน ร้อยแปดสิบ เพื่อนๆจะว่าโอ้ยพี่เสื้อสมุทรโตขึ้นรูปร่างเป็นยังไงวะมีคนเคยเอฟป้าอ้อยไปสวยนะจ๊ะเพื่อนๆอ่ะนี่ใคร เห็นไหมนี่คือพี่เสื้อสมุทรนะจ๊ะเพื่อนๆโอ้โหคนก็ห้ากันเยอะนะเคยดังมากสวยมากนะเพื่อนๆจำได้ไหมไม่เชื่อถามพี่นุชได้พี่นุชสุโขทัยเคยเอฟไปสวยไหมล่ะ พี่เสื้อสมุทรต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะซ่องร้อยยี่สิบนะจ๊ะ ซ่องซ่องซูนเอาไปตั้งแม่ได้จ้านี่ พี่เสือสมุทรจำราคาด้วยนะมีสามต้นนะเพื่อนๆสามต้นแต่ว่าราคาไม่เหมือนกันในแต่ละต้น แล้วก็ อันนี้ก็คืออะไรอันนี้คือกวนอูนะจ๊ะเพื่อนๆ <coughs> อันนี้ไม่ใช่งาวนะ อันนี้กวนอูเพื่อนๆทำไมมันเมื่อยจะหรือว่างาวอ๋อ อันนี้ใบเข้าไม่ผิวไม่ไม่ไม่งิกอันนี้กวนอูนะนี่ได้มาในนามกวนอูนะจ๊ะนี่ ซื้อมาแต่ละที่ห้ามาไม่เหมือนกัน แต่อันนี้มันไม่งิกเหมือนอันนั้นนี่ใบอ่ะมันจะไอ้นี้กว่า อันนี้คือกวนอูนะป้าอ้อยได้ มาในนามว่ากวนอูนะจ๊ะเพื่อนๆพอเขาเขียนมากวนอูต้นนี้ป้าอ้อยข้ออยู่ที่ติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบ นี่เพื่อนๆใส่ใหญ่สวย กำลังโอ้โหแต่ป้าอ้อยชอบเนี่ยบอนใบเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเลี้ยงนะนะโอ้โหใบไม่มีการเสียฟ้นกระแทกไปเถอะ ให้มันกระแทกไปเถอะมันไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆแดดร้อยฝนร้อยไม่เลี้ยงมันไม่ลดหนามันยังไม่ตายเลยเพื่อนๆแล้วก็นี่จะหนึ่งต้นอันนี้น้องมีนามว่านางเก่าสุริยาเพื่อนๆใช่ปะวะ ใช่ถูกต้องนี่ปลายเขามีมีหนึ่งรอดหนึ่งต้นนางเก่าสุริยาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ร้อยแปดสิบเนาะนางเกาสุริยาเป็นนางในตับอะไรสักอย่างอะไม่จำไม่รู้แต่รู้เป็นบอนเก้า แล้วก็ยาค่าย ร้อยแปดสิบนะจ๊ะเพื่อนๆนางเกาสุริยา นี่น้องสวยนะกาซี่แหละโอ๊ยไม่ใช่ซ่องร้อยเพื่อนๆขอโทษใครพี่ <laughs> ฉ่ำจะเหงากวนอูเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่นะเพื่อนหลับมาแผงเลยต้นนั้น ขอโทษซ่องร้อยนางกาวสุริยาซ่องร้อยโอ้โหผิดพลาดทางเทคนิค นี่นะจ๊ะ สามารถตั้งเมได้เลยนะอันนี้อันนี้นางเกานางเกา อันนี้อะไรอ่ะ พระยาพันวังเพื่อนๆใส่เนี้ยเลือดใส่เนี้ยใครจะเอาก็เนี่ยเลือดจากต้นน่ะแหละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยใครไม่เอาป้าอ้อยก็เลี้ยงไม่ยาก หนึ่งร้อยพระยาพันวัง นางพริ้วใครตามห้านางผิวป้าอ้อยนี่มานางพริ้ว ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทนางผิว เพื่อนๆอย่ามองว่ามันเล็กมันสั้นมันก็ติ้วริ้วเพื่อนๆมันแก่แล้วก็บอดองตู้เพื่อนๆจะเอาอะไรนักหน้า โอ้โหเนี่ยแข็งแรงตะมุตะมิเนี่ยขนาดนี้ไม่ผิวก็เออแล้วดูแดงเจ๊เจ๊อืมซ่องร้อยเพลงตรงไหน นี่ซ่องร้อยนะจ๊ะนางผิวจะเพื่อนๆจ้า นี่ ซ่องร้อยบาทนางผิวเพื่อนๆใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมานะ ป้าอ้อยจะให้สิทธิ์คือใครโทรก้อนป้าอ้อยจะให้เออไม่ใช่เออนั่นแหละใครทักป้าอ้อยก้อนคุยก้อนป้าอ้อยก็ต้องให้คนนั้นก้อนนะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยอยากให้ทุกคนเพราะบางคนน่ะเขาดูคลิปแค่สามนาทีเขาก็ทักป้าอ้อยแล้วป้าอ้อยก็ต้องให้เขานะจ๊ะ ซึ่งใครจะสร้างไว้ก้อนอะไรป้าอ้อยจำไม่ได้จริงๆป้าอ้อยไม่ได้มีเจตนาว่าไม่ได้อยากให้ให้ใครหรืออะไรอยากให้ทุกคนจ้ะเพื่อนๆแต่แบบใครทักก้อนอ่ะ ป้าอ้อยต้องให้เขาก้อนเนาะเราไม่ว่ากันเพื่อนๆใครได้ที่ร่างป้าอ้อยก็จะบอกว่าหมดแล้วเนาะ อันนี้สี่ร้อยบาทนะจ๊ะชายชนต้นนี้สี่ร้อยบาทเคี่ยนเพราะเมื่อวานนะไม่ได้เคี่ยนไปเพื่อนๆนี่สี่ร้อยบาท ชายชนต้นนี้นะจ๊ะสี่ร้อยบาท ต้นนี้ก็เหมือนกันเพราะว่ามันจะใหญ่กว่านะจ๊ะเพื่อนๆอายุของน้องจะเยอะกว่าต้นนั้นสี่ร้อย ถ้าว่าความปลายเข้ากับปลายเข้ากับปลายเกือบทุกใบ ต้นนี้ปลายสามใบไม่ปลายใบหนึ่งต้นนี้ปลายสามใบไม่ปลายสองใบแต่ใบที่ห้าปลายโอ้สามใบที่หกเข้าปลายแล้วนะให้มารอดมีรอด มีรอดใบที่หกแล้วปลายแดงเป๊ะ แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้สามร้อยบาทจ้ะชายชนสามร้อยปลายทุกใบ สามร้อย สามร้อยนะจ๊ะสามร้อย สามร้อยบาทแล้วก็ต้นนี้จะสามร้อยบาท เพื่อนๆต้นใหญ่กับต้นนี้นะจ๊ะปลายหนึ่งปลายสองมันจะเหมือนต้นสองร้อยห้าสิบอยู่ไหมเพื่อนๆไม่ใช่นะคนละต้น สามร้อยบาท ใครจะรับต้นไหนก็เออถ้าเกิดใครสร้างไร่ต้นทักป้าอ้อยว่าป้าอ้อยลดได้ไหม ป้าอ้อยก็จะลดให้เพื่อนๆมันคือชายชนใหญ่เพื่อนๆ เนี่ยชายชนใหญ่เนี่ยจะลุ้นราวข่าวเดียวของป้าอ้อยเลยเนี่ย เนี่ยป้าอ้อยซื้อมาตั้งแต่ปีใหม่ที่ป้าอ้อยเคยบอกว่าซื้อช่องในช่องในเนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่โทษว่าของเขาไม่ดีโทษตัวเอง เลี้ยงสักกระเบืออะไรเนี่ยเลี้ยงอะไรก็ซุยหมดเลี้ยงชายชนอยู่เท่าเนี่ย โอ้โหป้าอ้อย โมโห เพื่อนๆก็ช่วยเอฟไปเดี๋ยวเลือดต้นนึงป้าอ้อยก็เลี้ยงได้แทนเนี่ยแทนไอ้ซ่องต้นเนี่ยซื้อมาเนี่ยเอฟมาเนี่ย สุดท้ายเนี้ยนะป้าอ้อยป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆจึงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกทุกอย่างเลยนะจ๊ะ เงาะยังอยู่นะจ๊ะอยู่ต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทเมื่อไข่สร้างเว็บเว็บ จำไม่ได้ทักมาไม่กันแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็มีกอหนึ่งว่าจะค่ายสัก เดี๋ยวดูก่อน หรือว่าจะเก็บไว้เอง <laughs> ไม่ยากค่ายที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เอาออกมาคือไม่ยากค่ายเพื่อนๆก็คือกอไม่สวยนะกอสวยนี่คือค่ายกอไม่สวยจะเก็บไว้เองไงแต่มันเป็นกอใหญ่หัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหซ้อนกันอย่างเงี้ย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  ป้าอ้อยก็เลยจะเก็บไว้นั่นแหละ โอ้โหเพื่อนๆแล้วสุดท้ายเนี้ยป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่อุปการะและคอยเอฟบอนของป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนหรือคุณป้าคุณนาทั้งไล่วัยเก้าเราไม่ใช่วัยแก่ไม่วัยชรานะคุณป้าคุณนาเรานะวัยเก้าใช่ปะเราอยู่มานานใช่ใครอย่ามาพูดว่าวัยชราไม่ไม่จริงไม่จริงเราวัยเก้า ขอให้วัยเก้าทุกคนทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะนะจ๊ะเพื่อนๆคุณป้าคุณนามาเรียกเพื่อนๆเดี๋ยวตบปากแตก แก้เขาแก้ว่าตัวเองเอามาเล่นเป็นเพื่อนได้ยังไงนี่นี่เนาะคุณป้าคุณนาเนาะเออนั่นแหละ สุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพ ยังอยู่นะจ๊ะถ้าแบบเนี้ยสามต้นร้อยมีอยู่สามต้นหนึ่งชุดใครจะเอาก็ทักมา <laughs> มันมีสามต้นมีหนึ่งใบเพื่อนๆพอป้าอ้อยบอกสามต้นร้อยนี่ วันรุ่งขึ้นแม่งแตกขึ้นมาเลยเพื่อนๆมีซ่องใบจะขายห้าสิบบาท <laughs> เพื่อนๆวันไหนป้าอ้อยบอกว่าหนึ่งหนึ่งต้นหนึ่งใบจะขายสามต้นร้อยเพื่อนจำได้ปะนี่ป้าอ้อยเอามาให้เพื่อนดู อีนี้ไม่ยอมแตกอีนี้กลัวจะเป็นกลัวตัวเองจะไม่มีราคามันแตกใบมาขายห้าสิบบาทมันยากมีราคาเพื่อนๆเอาเฮินหน้า ถ้าใครจะเอาเออเดี๋ยวป้าอ้อยลดให้ไม่ต้องห่วงหรอกแต่ไอที่ห้าสิบบาทที่สร้างสี่ต้นน่ะมันใหญ่นะจะเช่ามาว่าเอออันนี้สามต้นร้อยไม่ใช่นะจ๊ะ ทุ่งเงินทุ่งทองยังเลือกอีกอ่ะเนี่ยแหละป้าอ้อยจะขายสามต้นร้อยเนี่ยมีหนึ่งใบก็แบบเนี้ยต้นตะมุตะมิ ไซส์นี้นะแบบนี้แหละ มีซ่องชุดใครจะเอาก็ทักมาตามต้นร้อย สุดท้ายนี้ไล่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุข คิดอะไรก็ให้สมปรารถนาขอให้คุณป้าคุณนาวัยเก้าของป้าอ้อยทุกๆคนเลยคุณลุงคุณป้าคุณนาคุณอาทางไล่ของป้าอ้อยทุกๆคนในวัยเก้าทางไล่ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีสุขภาพกายใจที่ดีมีลูกหลานดีๆมีเพื่อนเล่นเพื่อนคุยดีๆเนาะขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้มีอายุยืนยาวทุกคนเลยแล้วก็เพื่อน เพื่อนพี่ๆน้องๆวัยเดียวกันหรือวัยน้อยกว่าป้าอ้อยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงการงานเจริญก้าวหน้ามันร่ำรวยเงินทองมั่นคงด้วย อ่าทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายและสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลังพลาดประการใดก็ขอให้เพื่อนๆให้อภัยแล้วก็ขอโทษในคำพูดบางคำที่อาจจะพูดไม่ดีหรือว่าพูดล่วงเกินพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ๊ะอย่าได้ถือโทษโกรธป้าอ้อยนะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าแล้วพอจบไลน์นี้ปั๊บดูปุ๊บ เอฟปั๊บเลยนะจ๊ะเพื่อนๆโอนปุ๊บป้าอ้อยไม่มีตังค์ป้าอ้อยหมดตังค์แล้วไปซื้อบอนมานี่แหละ <laughs> ป้าอ้อยจะได้ไปซื้อไม่ไงเอามาขายเพื่อนๆนี่แหละสนุกดีได้คุยกันขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณหยอกเด้อหยอกหยอกก็ยากหยอกไงไปแล้วนะจ๊ะ